ครับสวัสดีนักเรียนชั้นป .3 ทุกคนนะครับ และในสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ 3 นะครับ เราจะมาเรียนนะครับ เนื้อหาของวิชาศิลปะ ในหัวข้อรูปร่างรูปทรงในสิ่งแวดล้อมนะครับ เราจะมาดูนะครับว่ารูปร่างรูปทรงที่เกิดจากธรรมชาติ แล้วก็รูปร่างรูปทรงที่มนุษย์สร้างขึ้นมันมีอะไรบ้าง คราวนี้เราไปดูจุดประสงค์ของการเรียนรู้นะครับ 1 ก็คืออธิบายขั้นตอนการใช้รูปร่างรูปทรงในการสร้างสรรค์ผลงาน 2 นะครับสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์โดยใช้รูปร่างรูปทรงเป็นองค์ประกอบหลักนะครับ 3 ก็คือให้นักเรียนเนี่ยตระหนักเห็นคุณค่าของงานทัศนศิลป์ นะครับจากรูปภาพที่นักเรียนเห็นดังต่อไปนี้นะครับ นักเรียนเห็นรูปร่างรูปทรงใดบ้างในภาพนี้ครับ แน่นอนครับหลายๆคนจะสังเกตเห็นชัดเจนก็คือ รูปร่างรูปทรงที่อยู่บริเวณตรงกลางภาพนี้นะครับ เราจะเห็นรายละเอียดชัดเจนก็คือเรื่องของ รูปร่างรูปทรงที่เป็นทรงอะไรเอ่ยเรขาคณิตที่เป็นทรงกลมใช่ไหมครับ ก็คือจะเป็นลักษณะของการเรียงทรงกลมซ้อนๆต่อๆกันแบบนี้เนาะ แต่ถ้าเราสังเกตด้านข้างก็จะเจออีกรูปร่างหนึ่งก็คือรูปร่างอะไรเอ่ย สามเหลี่ยมใช่ไหมครับ เป็นลักษณะการนำสามเหลี่ยมมาซ้อนทับกันแบบนี้เนาะเรียงต่อกันนะครับ บวกกับที่เป็นรูปร่างสี่เหลี่ยมเล็กๆด้านในนะครับ ตรงข้างตรงนี้นะครับ อย่างที่นักเรียนเห็นนะครับ ที่ไว้เขียนเป็นเส้นนะครับเขาจะเรียกว่ารูปร่างนะครับ แต่คำว่ารูปทรงนั่นหมายถึงว่ามันจะมีเรื่องของน้ำหนักแสงเงา ถ้าเราสังเกตจากรูปภาพนี้นะครับ นักเรียนจะสังเกตว่าศิลปินนะครับ ใช้สีในการลงนะครับ เพิ่มน้ำหนักแสงเงาให้มันมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ โดยผลงานชิ้นนี้นะครับ จะเป็นผลงานของอาจารย์พิชัยนิรันดร์นะครับ ชื่อผลงานชิ้นนี้ก็คือเส้นทางธรรมนะครับ ใช้เทคนิคสีน้ำมันบน แผ่นเฟรมผ้าใบนั่นเองครับ คราวนี้เราจะไปเปรียบเทียบนะครับ ย้อนกลับไปนะครับ ที่ครูไอซ์สอนว่าความแตกต่างระหว่างรูปร่างกับรูปทรงมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ ถ้าเป็นรูปร่างที่อยู่ฝั่งซ้ายมือของเรานะครับ ให้นักเรียนสังเกตนะครับว่า รูปร่างเนี่ยมันจะเป็นเส้นเฉพาะโครงสร้างของวัตถุนั้นๆเนาะหรือเรียกว่าเส้นรอบนอกนั่นเองนะครับ มีลักษณะเป็นงานที่เป็น2มิติ เพราะว่ามันมีเฉพาะความกว้างและก็ความยาวเนาะ แต่ถ้าเป็นรูปที่อยู่ด้านขวามือนะครับ ก็คือลักษณะของงานรูปทรง จะ เพิ่มความหนาปริมาตรความลึกนะครับ ดังนั้น มันจะเป็นลักษณะของงาน3มิตินะครับ เห็นไหมครับ อย่าง รูปภาพที่เรามองเห็นนี้เขาเรียกว่าทรงอะไรเอ่ย หลายคนก็จะบอกว่าทรงสามเหลี่ยมไม่ใช่นะครับ มันคือทรงพีระมิดเนาะคำว่าปริมาตรน้ำหนักแสงเงาความหนาความลึกคืออะไรนะครับ นักเรียนก็จะเห็นสัดส่วนที่มันค่อนข้างชัดเจนแบบนี้ มันจะมีความตื้นความลึกใช่ไหม เขาเลยเรียกว่าเป็นรูปทรงนะครับ คราวนี้เรามาดูความหมายนะครับ รูปร่างนะครับเห็นไหมครับอย่างที่บอกก็คือเป็นเส้นรอบนอกทางกายภาพของวัตถุนะครับไม่ว่าจะเป็น เครื่องใช้คนสัตว์พืชนะครับมีลักษณะเป็น งานที่ 2 มิติมีเฉพาะความกว้างแล้วก็ความยาวเนาะแต่ถ้าเป็นรูปทรงนะครับก็คือโครงสร้างทั้งหมดของวัตถุครับปรากฏแต่สายตานะครับเป็นลักษณะงานที่เป็น 3 มิติใช่ไหมนอกจากจะมีความกว้างความยาวเหมือนรูปร่างแล้วนะครับสิ่งที่รูปทรงมีเหมือนกับ สิ่งที่รูปทรงไม่มีนะครับเหมือนรูปร่างก็คือเรื่องของ ความหนาความลึกหรือปริมาตรนั่นเองนะครับถ้าเป็นรูปทรงเนี่ยมันจะเพิ่มความเหมือนจริงเข้ามานะครับแต่ถ้าเป็นรูปร่างเนี่ยเราจะเห็นแต่เส้นโครงร่างอย่างเดียวครับ คราวนี้เรามาดูนะครับรูปร่างจะแบ่งออกทั้งหมดเป็น3ประเภทด้วยกันนะครับ มีประเภทอะไรบ้างนะครับรูปร่างที่เกิดจากธรรมชาติทั่วๆไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์พืชพวกนี้นะครับสิ่งมีชีวิตจะเป็นธรรมชาตินะครับ2ก็คือรูปร่างเรขาคณิตนะครับอย่างที่เรารู้จักกันนะครับมีอะไรบ้างเรขาคณิต สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมวงรีนะครับหกเหลี่ยมแปดเหลี่ยมพวกนี้เขาเรียกว่างานเรขาคณิตเนาะ แต่ถ้าเป็นแบบที่3นะครับ ก็คือรูปร่างแบบอิสระก็คือเกิดจากความคิดสร้างสรรค์ของตัวเรานะครับเป็น ใช้ในลักษณะของความคิดของตนเองสร้างสรรค์ออกมารูปแบบค่อนข้างจะไม่ เจาะจงตายตัวนะครับยกตัวอย่างในธรรมชาติถ้าเป็นรูปร่างอิสระก็พวกก้อนเมฆใช่ไหมครับมันมีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาดังนั้นรูปทรงมันจะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาขึ้นอยู่กับธรรมชาติเป็นคนเปลี่ยนแปลงเนาะแต่ถ้าเป็นอิสระก็คือเกิดจากความคิดของเราเป็นคนเขียนมันหรือออกแบบขึ้นมานั่นเองนะครับ ดังนั้นรูปร่างนะครับจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด3ประเภทด้วยกันก็คือ 1 รูปร่างในธรรมชาตินะครับ2รูปร่างเรขาคณิตแล้วก็3รูปร่างอิสระครับ คราวนี้เรามาต่อรูปทรงนะครับรูปทรงเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น2แบบนะครับ2ประเภทด้วยกันนะครับจริงๆก็คือมีทั้งหมดอยู่3แบบนั่นแหละเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเขาบอกว่า มันมีอยู่ทั้งหมด2ประเภทเพราะว่ารูปทรงจะเป็นลักษณะงานที่เป็น3มิติใช่ไหมครับอย่างรูปร่างมันมีแค่2มิติลักษณะเป็นแบนราบมีแต่เส้นโครงสร้างเฉพาะเนาะแต่ถ้าเป็นรูปทรงเนี่ยเห็นไหมครับนอกจากจะมีความกว้างความยาวเหมือนรูปร่างนะครับสิ่งที่รูปทรงมีเพิ่มเข้ามาให้เหมือนจริงก็คือเรื่องของความหนา ความลึกนะครับยกตัวอย่างเช่นรูปทรงแบบเรขาคณิตเห็นไหมถ้าเราเขียนเป็นลักษณะของรูปร่างเนี่ย ถ้าเป็นสามเหลี่ยมเราก็จะเขียนเส้นแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราแปลสภาพหรือเปลี่ยนแปลงให้มันเป็นรูปทรงนะครับมันก็จะเป็นลักษณะ เห็นไหมเราจะเพิ่มความหนาความลึกหรือปริมาตรเพิ่มเข้าไปนะครับ มันก็จะกลายเป็นทรงพีระมิดทรงสามเหลี่ยมแบบนี้ค่อนข้างเหมือนจริงเนาะนะครับ อย่างที่เขายกตัวอย่างนะครับลักษณะเส้นทึบที่เป็นลักษณะงานรูปทรง3มิติก็ได้แก่ งานประติมากรรมนะครับงานประติมากรรมก็คืองานประเภทงานปั้นเนาะ งานสถาปัตยกรรม สถาปัตยกรรมก็คืองานสิ่งก่อสร้างนะครับ บ้าน อาคารนะครับที่พักอาศัยเขาเรียกว่างานสถาปัตยกรรม ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นงานปั้นงานสถาปัตย์เนี่ยเขาจะเป็นงานลักษณะที่เป็น3มิติ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของความหนาความลึกนั่นเองครับ ครับแล้วก็ตัวอย่างนะครับ การนำรูปร่างรูปทรงในสิ่งแวดล้อมแล้วก็งานทัศนศิลป์นะครับ มาใช้ในการสร้างสรรค์เป็นผลงานให้เกิดความสวยงาม ดังในรูปภาพที่นักเรียนเห็นดังต่อไปนี้เนาะถ้าเป็นภาพดังซ้ายมือภาพตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นลักษณะของการนำ รูปร่างนะครับ มาออกแบบเป็นงานศิลปะเนาะก็จะเห็นเป็นลักษณะแบนราบมีเฉพาะความกว้างกับความยาวใช่ไหมครับ มันก็จะเจอในเรื่องของเส้น สีแล้วก็รูปร่างเรขาคณิตเนาะก็จะอยู่ใน ภาพนี้นะครับ ภาพที่2นะครับเป็นลักษณะการนำรูปร่างแล้วก็รูปทรงมาใช้ออกแบบด้วยกันนะครับนักเรียนจะสังเกตว่าถ้าเป็นภาพที่2นะครับ มันค่อนข้างจะมีความโดดเด่นชัดเจนในเรื่องของการใช้สีเส้นนะครับน้ำหนักแสงเงาการออกแบบสร้างสรรค์นะครับจะมีความโดดเด่นเป็นลักษณะงานคล้ายๆงาน3มิติเพราะว่ามองเห็นนะ สัดส่วนชัดเจนใช่ไหมครับดังนั้นเขาจะนำผลงานทัศนศิลป์นะครับโดยการนำรูปร่างรูปทรงมาสร้างสรรค์เป็นงานศิลปะให้เกิดความสวยงามนั่นเองครับ ครับจากเนื้อหาในวันนี้นะครับเราจะสรุปได้ว่านะครับเราสามารถพบรูปร่างรูปทรงต่างๆนะครับได้ทั้งในธรรมชาติสิ่งแวดล้อมแล้วก็งานทัศนศิลป์ใช่ไหมครับ โดยรูปร่างเนี่ยจะแบ่งออกทั้งหมดเป็น 3 ประเภทด้วยกันนะครับก็คือเป็นลักษณะงานที่เป็นกี่มิติครับ2มิติเพราะว่ามีเฉพาะความกว้างความยาวนะครับ1ก็คือ รูปร่างในธรรมชาติใช่ไหมครับ2รูปร่างเรขาคณิตแล้วก็3รูปร่างที่เป็นอิสระนะครับ แต่ถ้าเป็นงานรูปทรงนะครับรูปทรงจะมีลักษณะเป็นงาน3มิตินะครับถูกแบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกันนะครับก็คือ1ก็คือการนำเส้นมาประกอบกันให้เกิดเป็นงาน3มิติยกตัวอย่างเช่นรูปทรงเรขาคณิตเนาะ2นะครับสิ่งที่มีลักษณะเน้นทึบเป็น3มิติถ้าจะเห็นชัดเจนครูจะยกตัวอย่างประเภทงานประติมากรรมแล้วก็งานสถาปัตยกรรมนะครับดังนั้นความแตกต่างระหว่างรูปร่างกับรูปทรงนะครับจะถูกแบ่งออกทั้งหมดเป็น3ประเภทแล้วก็2ประเภทด้วยกันเนาะ รูปร่างมีทั้งหมด2มิติใช่ไหมครับมีเฉพาะความกว้างแล้วก็ความยาวแต่ถ้าเป็นรูปทรงเพิ่มจาก2มิติเป็น3มิตินะครับนอกจากมีความกว้างแล้วก็ความยาวเหมือนรูปร่างแล้วนะครับสิ่งที่รูปทรงมีเพิ่มขึ้นมาก็คือเรื่องของความหนาความลึกความตื้นนั่นเองนะครับ ครับและในสัปดาห์นี้นะครับคุณครูนะครับจะให้นักเรียนนะครับทำใบงานที่ 2 ก็คือเรื่องของรูปร่างรูปทรงนะครับด้วยนะครับให้นักเรียนวาดภาพสิ่งของที่อยู่ในธรรมชาตินะครับยกตัวอย่างมา1ข้อนะครับพร้อมกับ ระบุสิ่งของที่มนุษย์สร้างขึ้นในข้อที่2นะครับ ยกตัวอย่างมาเพียง1รูปนะครับโดยวาดภาพให้เป็นลักษณะการใช้รูปร่างกับรูปทรงนะครับ ตามกรอบที่คุณครูกำหนดพร้อมสรุปนะครับลักษณะของรูปร่างรูปทรงนะครับที่เป็นตัวหนังสือด้านล่างนะครับให้เขียนบรรยายเกี่ยวกับเนื้อหาว่ารูปร่างมีลักษณะยังไงรูปทรงมีลักษณะยังไงนะครับดังนั้นเราจะยกตัวอย่างนะครับสิ่งที่อยู่ในธรรมชาติมา1รูปนะครับโดยแบ่งให้เป็นรูปร่างกับรูปทรงนะครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับเหมือนกันครับก็คือแบ่งให้เป็นรูปร่างกับรูปทรงนั่นเองครับ ครับสำหรับกิจกรรมประจำสัปดาห์ที่ครูไอจะยกตัวอย่างนะครับอย่างข้อที่1นะครับรูปร่างรูปทรงสิ่งของที่อยู่ในธรรมชาตินะครับถ้าในธรรมชาติเนี่ยให้เรานึกถึงอะไรครับสิ่งมีชีวิตพืชคนสัตว์นะครับ ล้วนแล้วแต่อยู่ในธรรมชาติหมดเลยเนาะในครูไอจะยกตัวอย่างพืชมาชนิดหนึ่งครับเห็นไหมครับถ้าเป็นฝั่งซ้ายมือเนี่ยเขาบอกว่าต้องเขียนเป็นรูปร่างเนาะเราก็จะเขียนในลักษณะของการใช้เส้นโครงสร้างของวัตถุนั้นอย่างเดียวนะครับมีเฉพาะเส้นโครงสร้างแบบนี้ เติมลงไปนะครับ จากการเดาดูแล้วนะครับมันคือรูป ผลไม้ชนิดหนึ่งเนาะก็คือรูปอะไรเอ่ย มังคุดนั่นเองครับเพราะว่างานรูปร่างเนี่ยมันเป็นงานลักษณะที่เป็นกี่มิตินะ2มิติใช่ไหมครับดังนั้นฝั่งนี้เราจะเขียนเฉพาะ เส้นโครงสร้างของวัตถุอย่างเดียวนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือนะครับเป็นงานลักษณะ3มิติหรือเรียกว่างานรูปทรงนั่นเองนะครับเราก็จะตกแต่งระบายสีให้สวยงามแล้วก็มองเห็นรูปทรงที่ชัดเจนแบบนี้นะครับรวมไปถึงการใช้สีไล่ระดับสีน้ำหนักแสงเงาเพิ่มปริมาตรเข้าไปเนาะเพราะว่า รูปทรงเนี่ยมันเป็นลักษณะของงาน3มิติมันมีความหนาความลึกความตื้นเข้าไปช่วยนั่นเองครับ คราวนี้สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับง่ายๆเลยครูจะยกตัวอย่างนะครับถ้าเป็นฝั่งรูปร่างเนี่ยครูยกตัวอย่างเป็นรูปร่างวงกลม อะไรบ้างครับที่มนุษย์สร้างขึ้นในลักษณะที่เป็นรูปร่างวงกลมเนาะ ง่ายๆเลยนะครับครูยกตัวอย่างเช่นฟุตบอลนั่นเองเนาะก็คือเป็นรูปทรงกลมนะครับเราก็เขียนในลักษณะแบบนี้เนาะโดยให้ฝั่งซ้ายมือเนี่ยเป็นฝั่งรูปร่างส่วนฝั่งขวามือเป็น รูปทรงนะครับ คราวนี้ เขียนนะครับบรรยายอีกนิดนึงนะครับต่อจากรูปร่างรูปทรงที่เราเขียนเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ให้นักเรียนใช้ดินสอเขียนนะครับรูปร่างมีลักษณะยังไงนะครับให้เขียนตามคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ โดยคุณครูจะเรียงตัวหนังสือโดยคุณครูจะเรียงตัวหนังสือไว้ให้เรียบร้อยแล้วเนาะนะครับก็เขียนตามนี้เลยเนาะเป็นเส้นรอบนอกโครงสร้างของวัตถุมีความกว้างและก็ความยาวมีลักษณะเป็น2มิติ คำนี้เขียนลงไปในสมุดของเขียนลงไปในใบงานของตนเองเลยนะครับ ส่วนรูปทรงนะครับก็คือโครงสร้างของวัตถุทั้งหมดมีลักษณะเป็น3มิติ คือส่วนกว้างส่วนยาวความหนาความลึก ก็นักเรียนก็จดคำนี้เติมลงไปในข้อที่2ที่เป็นรูปทรงนะครับ อย่าลืมนะครับตกแต่งระบายสีให้สวยงามนะครับยกตัวอย่างมาแค่2ข้อนะครับโดยเราจะแบ่งระหว่างรูปร่างกับรูปทรงออกนะครับ นำมาส่งในวันจันทร์หน้าเหมือนเดิมนะครับส่วนสัปดาห์นี้นะครับให้นักเรียนไปทำผลงานของตนเองนะครับยกตัวอย่างนะครับสิ่งที่อยู่ในธรรมชาติแล้วก็สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับทำงานให้เรียบร้อยแล้วนำมาส่งในสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้นะครับขอตัวจากลาไปก่อนสวัสดีครับ